สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตราดตั้งอยู่บนศาลากลางจังหวัดตราดภายใต้การบริหารงานโดยนางศิรัชยาครุฑอรัญวัฒนธรรมจังหวัดตราดมีบุคลากรในสังกัดปฏิบัติหน้าที่รวมจำนวน 43 อัตราแบ่งเป็น 4 กลุ่ม 1 ฝ่ายประกอบด้วยกลุ่มยุทธศาสตร์และเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมกลุ่มส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมกลุ่มกิจการพิเศษฝ่ายบริหารทั่วไปกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานและได้มอบหมายให้นักวิชาการวัฒนธรรมปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ประสานงานในพื้นที่อำเภอละ1คนสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตราดขับเคลื่อนภารกิจตามแผนการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 โดยนำนโยบายสู่การปฏิบัติในรูปแบบแผนงานโครงการและการดำเนินกิจกรรมต่างๆดังนี้การจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์อินโฟกราฟิกการรณรงค์และการปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโควิด -19 ร่วมจัดหน่วยออกให้บริการประชาชนวัฒนธรรมสัญจรตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนในพื้นที่และได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดตราดบูรณาการร่วมกับฝ่ายปกครองลงพื้นที่ตรวจสอบสถานประกอบการโรงแรมร้านค้าสถานบริการสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะให้เป็นไปตามมาตรการปลอดภัย COVID Free Setting และกำกับดูแลความพร้อมของผู้ให้บริการและผู้เข้ารับบริการให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขและมาตรการของจังหวัดการขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีนำหลักการพลังบวรบ้านวัดโรงเรียนขับเคลื่อนการดำเนินกิจกรรมต่างๆเพื่อพัฒนาจิตใจและปลูกจิตสำนึกด้านคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ประชาชนทุกระดับการดำเนินการตามมาตรการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทยโดยได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดตราดให้เป็นหน่วยงานหลักในการรณรงค์ให้ทุกหน่วยงานราชการและประชาชนชาวตราดสวมใส่ผ้าไทยผ้าลายขอพระราชทานและผ้าประจำถิ่นสัปดาห์ละ3วันวันอังคารวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เพื่อเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยและช่วยเศรษฐกิจฐานรากของชุมชนนอกจากนี้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตราดยังสร้างการรับรู้เกี่ยวกับเอกลักษณ์สถานที่สำคัญเรื่องราวที่น่าสนใจของจังหวัดตราดผ่านสื่อในรูปแบบต่างๆอาทิเช่นการเผยแพร่อินโฟกราฟิกองค์ความรู้ทางวัฒนธรรมของจังหวัดตราดเพื่อสร้างการรับรู้และปลูกฝังให้ประชาชนเกิดความภาคภูมิใจในท้องถิ่นผ่านเว็บไซต์และ Facebook Page ของสำนักงานการดำเนินงานเทิดทูนสถาบันหลักของชาติโดยจัดกิจกรรมในพื้นที่อาทิเช่นร่วมงานรัฐพิธีพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลในโอกาสต่างๆเป็นประจำจัดกิจกรรมจัดโต๊ะหมู่บูชาพระบรมฉายาลักษณ์จัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอาทิเช่นจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระพุทธรูปสำคัญประจำจังหวัดตราดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพิธีถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารจัดกิจกรรมวัฒนธรรมอาสาทำความดีทั้งแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาทั้งนี้การดำเนินงานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานตามพระบรมราโชบายได้ดำเนินการตามระเบียบข้อบังคับและแนวทางการปฏิบัติงานของกองพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานกระทรวงวัฒนธรรมและตามโบราณราชประเพณีของสำนักพระราชวังอย่างเคร่งครัดถูกต้องเรียบร้อยดีงามอย่างสมพระเกียรติให้กับผู้วายชนและได้รับความไว้วางใจจากจังหวัดตราดในการปฏิบัติหน้าที่ในพิธีเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์และพิธีการสำคัญต่างๆของจังหวัดโดยเสมอมาในส่วนของการประชาสัมพันธ์การขอพระราชทานเกี่ยวกับพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานได้ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ได้ทราบถึงหลักเกณฑ์และขอรับพระราชทานต่างๆที่เกี่ยวกับพิธีการศพของพระสงฆ์ราชการและผู้ทำคุณประโยชน์แก่แผ่นดิน ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้วายชนทายาทและวงศ์ตระกูล นอกจากนี้ยังได้รับการตรวจเยี่ยมและให้ข้อเสนอแนะการปฏิบัติงานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานในพื้นที่จากผู้อำนวยการกองพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานการรักษาสืบสานศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมดำเนินการทำนุบำรุงศาสนาและส่งเสริมสถาบันศาสนาทุกศาสนาให้มีบทบาทในการเผยแพร่คำสอนที่ดีงามอาทิเช่นจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาพุทธศักราช 2565 โดยร่วมกิจกรรมการทำบุญตักบาตรฟังพระธรรมเทศนาเจริญจิตตภาวนาเวียนเทียนโดยการนำของผู้ว่าราชการจังหวัดตราดรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดหัวหน้าส่วนราชการโดยมีประชาชนชาวตราดเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างคับคั่งและดำเนินโครงการเยาวชนศาสนิกสัมพันธ์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 โดยได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีเปิดและให้โอวาทแก่เยาวชนจากศาสนาพุทธคริสต์อิสลามจำนวน 100 คนและกิจกรรมเสวนาหัวข้อศาสนิกสัมพันธ์ในจังหวัดตราดจากผู้นำทางศาสนาทั้ง3ศาสนาขับเคลื่อนแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติโดยการประชุมจัดทำแผนขับเคลื่อนการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 โดยจังหวัดตราดมีชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงรวมจำนวน 258 แห่งกิจกรรมส่งเสริมอนุรักษ์รักษาสืบสานพัฒนาและสร้างสรรค์งานศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมโดยได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดตราดให้เป็นฝ่ายจัดกิจกรรมการประกวดธิดารกำหวานในงานวันระกำหวานผลไม้และของดีเมืองตราดเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคม 2565 ดำเนินโครงการต้นไม้รุกขมรดกของแผ่นดินจังหวัดตราดรวบรวมต้นไม้ทรงปลูกและต้นไม้ที่มีความสำคัญของจังหวัดที่สะท้อนให้เห็นถึงประวัติศาสตร์ภูมิหลังที่มีตำนานเรื่องเล่าความเชื่อที่มีความผูกพันกับชุมชนชาวตราดมาอย่างช้านานในรูปแบบของอีบุ๊กและวิดีทัศน์เผยแพร่ทาง YouTube นำเสนอข่าวสารและบอกเล่าประชาสัมพันธ์กิจกรรมงานวัฒนธรรมผ่านการจัดรายการบ้านฉันมีดีวิถีวัฒนธรรมทุกวันอังคารทาง FM 92.75 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตราดโดยการหมุนเวียนเจ้าหน้าที่ทุกกลุ่มฝ่ายร่วมจัดรายการดำเนินงานด้านศิลปวัฒนธรรมร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดตราดโดยได้รับงบประมาณจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมในการดำเนินโครงการอนุรักษ์สืบสานมรดกภูมิปัญญากลุ่มรักษาอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์จังหวัดตราดจีนแขกยวนมอญชองเขมรในพื้นที่จังหวัดตราดและบูรณาการกับหน่วยงานภาครัฐเอกชนสถานศึกษาทั้งในและนอกพื้นที่จังหวัดตราดขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ยังดำเนินการส่งเสริมการนำวัฒนธรรมมาสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืนโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตราดเป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนให้เกิดลายผ้าอัตลักษณ์ประจำจังหวัดตราดโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการจากจังหวัดตราดจำนวน 120,000 บาทเพื่อดำเนินโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการต่อยอดพัฒนาลายผ้าประจำจังหวัดตราดจัดหาวิทยากรฝึกสอนการอบรมทอผ้ามัดหมี่ลายสีตราดซึ่งเป็นลายผ้าประจำจังหวัดตราดทั้งนี้ได้ประชาสัมพันธ์ให้ส่วนราชการและประชาชนชาวตราดได้ใช้และสวมใส่ผ้าลายอัตลักษณ์ของจังหวัดตราดกันอย่างแพร่หลายและเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจังหวัดตราดได้ร่วมประดิษฐ์ผีเสื้อจากผ้าไหมผ้าฝ้ายหรือผ้าอัตลักษณ์ของจังหวัดและดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการภูสาศิลป์จากท้องถิ่นสู่สากลในการนำผ้าลายอัตลักษณ์ประจำจังหวัดตราดไปร่วมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 และส่งเสริมพัฒนาต่อยอดสินค้าและบริการทางวัฒนธรรมและยกระดับซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดตราดโดยการเปิดพื้นที่ในการแสดงและเผยแพร่กิจกรรมทางวัฒนธรรมอาทิเช่นการแสดงละครชาตรีเท่งตุกการแสดงกีตามวยไทยการสาธิตอาหารท้องถิ่นและการนำผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมไปเผยแพร่และจัดแสดงในงานมหกรรมของจังหวัดการนำผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมซีพอร์ตไปขายในงานต่างๆส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนโดยการประชุมประชาคมชาวบ้านค้นหาอัตลักษณ์เพื่อวางแนวทางและแผนงานการจัดตลาดน้ำตลาดวัฒนธรรมชุมชนบ้านสลักอำเภอเขาสมิงและยังเผยแพร่องค์ความรู้ทางวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นผ่านสื่อออนไลน์อยู่เสมอและจากการนำเสนอข้อมูลชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงขับเคลื่อนด้วยพลังบวรที่มีศักยภาพทำให้ชุมชนคุณธรรมบ้านธรรมชาติล่างอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดได้รับคัดเลือกให้ติด1ใน30ชุมชนคุณธรรมต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีประจำปี 2565 และจากการนำเสนอข้อมูลชุมชนเชิงประจักษ์ผ่านระบบซูมทำให้คณะกรรมการลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยมชุมชนคุณธรรมบ้านธรรมชาติล่างด้วยและดำเนินการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมโดยการนำเครือข่ายเฝ้าระวังในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษาร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างศักยภาพเครือข่ายศูนย์เฝ้าระวังทางวัฒนธรรมส่งเสริมเยาวชนประกวดคลิปวิดีโอและสื่อสร้างสรรค์คัดเลือกเด็กและเยาวชนวัฒนธรรมวินิตคัดเลือกผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรมในระดับจังหวัดจัดกิจกรรมผลิตและเผยแพร่สื่อสร้างสรรค์ภายใต้โครงการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมในมิติวัฒนธรรมคัดเลือกผลงานยังสมาร์ทยังทำดีและสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมคัดเลือกให้ผลงานคุณงามสู่ความดีสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตราดได้รับรางวัลชนะเลิศในโครงการประกวดสื่อสร้างสรรค์ส่งเสริมการเป็นข้าราชการที่ดีโดยใช้บทเพลงจำขึ้นใจการใช้จ่ายงบประมาณของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตราดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ได้รับการจัดสรรงบประมาณรวมทั้งสิ้น 5,639,280 บาทดำเนินการเบิกจ่ายแล้วณวันที่ 22 กรกฎาคม 2565 จำนวน 4,740,778 บาท 54 สตางค์หรือคิดเป็นร้อยละ 84.07 สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตราดได้นำหลักธรรมาภิบาลและการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีมาใช้ในการบริหารราชการร่วมประกาศเจตนารมณ์สุจริตโปร่งใสจังหวัดตราดใสสะอาด 2565 และงดรับงดให้ของขวัญของกำนันทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่ No Gift Policy ส่งเสริมการพัฒนาทรัพยากรบุคคลภายในองค์กรให้มีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญงานด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องจากการนำนโยบายทุกระดับสู่การปฏิบัติจริงในพื้นที่ทำให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตราดมีความมุ่งมั่นที่จะสืบสานงานวัฒนธรรมร่วมรักษาสืบสานต่อยอดเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจด้วยการนำทุนทางวัฒนธรรมมาสร้างรายได้เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนเกิดวัฒนธรรมชุมชนเพื่อสร้างคนดีสังคมดีสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจสร้างคุณค่าคนในสังคมเป็นรากฐานในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน